สวัสดีครับคุณผู้ชมกันพลารีวิวในครั้งนี้นะครับจะเป็นตัวปู่ RG RX78 เวอร์ชัน2.0 นะครับก็จะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกในปี 2024 ปีนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่วะ 1,260 ถึง 1,290 โดยประมาณนะครับผมจำราคาเป๊ะๆไม่ได้เพราะว่าผมซื้อมา สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ลืมไปเหมือนกันแต่ว่าราคาโดยทั่วไปเฉลี่ยจะไม่เกินที่ 1,300 นะครับสำหรับตัวนี้ก็อย่างทุกที <laughs> ก็คือทำสีมาแล้ว นะครับอันนี้ผมก็จะใช้เป็นสีเมทัลลิกเหมือนอย่างที่เคยแล้วก็พ่นเคลียร์เงาทับอีกชั้นหนึ่งเพราะงั้นมันก็จะดู สะท้อนแสง มากกว่าตัวปกตินิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดคุณต่อดิบ นะครับไม่ได้ทำสีไม่ได้อะไรมันก็จะสีไม่หนีกันจากนี้เท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าสีมันจะสว่างกว่านี้เพราะว่าสีพลาสติกของตัว rx78 เวอร์ชัน2.0 ตัวนี้เนี่ยสีมันจะสว่างกว่าเมื่อเทียบกับตัว RG 1.0 ที่ออกเมื่อ 15 ปีที่แล้ว <laughs> นะครับ สำหรับในส่วนของaccessory หรือว่าอุปกรณ์อะไรอื่นๆนะครับก็จะมี ดูตรงนี้ก่อน มีปืน beam rifle มาให้กระบอกหนึ่งนะครับ แล้วก็โล่อันใหญ่อันหนึ่งซึ่งโล่อันนี้ค่อนข้างพิเศษนะครับเพราะว่าจะมี detail ข้างในอยู่เยอะทีเดียว ขอไม่ถอดให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่า <laughs> มันต้องเพราะว่าโล่อันนี้มันใส่แบบสองจุดก็คือตรงด้านหลังแขนตรงนี้ นะครับ หนีบไว้ตรงด้านหลังแขนตรงนี้เสร็จแล้วค่อยเอา ที่จับมาจับใส่มือตรงนี้อีกทีนึงนะครับซึ่งมือก็จะเป็นมือกำหลวมๆเอาไว้สำหรับจับอุปกรณ์นะครับมันจะมีมาให้คู่นึง อีกอันนึงคือผมเอามาถือบาซูก้ากระบอกนี้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก อาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่ให้มาในกล่องนี้ แล้วก็จะมี beam saber ให้2อันนะครับก็จะมี beam effect ให้ด้วยซึ่ง beam effect ก็จะเป็น beam สีแดงปกตินะครับที่มีอยู่ในทุกกล่อง SB13 นะครับส่วนขาตั้งอันนี้ผมซื้อแยกนะครับไม่ได้แถมมาให้อันนี้ซื้อแยกเอาเป็น Action Base เบอร์6นะครับผมจำราคาไม่ได้แล้วแต่ว่าราคาไม่เท่าไหร่หรอกถูกแล้วก็1ถุงได้2อันด้วย เป็นไปได้ก็ว่าจะไปซื้อมาเพิ่มอีกเหมือนกัน <laughs> ชอบจริงเพราะมันกระทัดรัดดีนะครับโอเคเริ่มนอกเรื่องละ beam rifle ไม่ได้มีกิมมิกอะไรมากมายนะครับก็แค่โยกตัว กล้องเล็งศูนย์เล็งตรงนี้ได้แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าตัวไรเฟิลเนี่ยข้างในมันจะแยกสีมาให้ด้วยนะครับอันนี้ผมก็ทำสีตามที่มันแยกมาให้ คือข้างในก็จะเป็นสีเทาแบบนี้แหละเป็น detail พอซ้อนสีดำชิ้นสีดำข้างนอกตรงนี้ใส่เข้าไปมันจะเห็นเป็น detail ข้างในดูเป็นการแยกสีนะครับสวยดี สำหรับตรง backpack นะครับก็จะเป็น backpack แบบกระทัดรัดที่ booster ขยับขึ้นลงได้นิดนึงนะครับทอยพ่นตรงนี้ นิดนึง แต่ว่า ตรงด้านหลังของมันนะครับ มันจะเปิดปิดรูตรงนี้ได้ ซึ่งรูอันนี้ก็คือรูที่เอาไว้เสียบกับ Action Base นั่นเอง ดังนั้นเวลาเสียบมันก็จะเสียบได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ยืนได้อย่างมั่นคงนะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าดึงออกมาได้นะครับ ซึ่งผมดึงออกมาไม่ได้ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะผมทำสีหรือไม่ก็ประกอบผิดมั้ง มันจะเอาบาซูก้าเนี่ยมาหนีบ ตรงนี้ได้ นะครับ ถ้าไม่ผิดน่าจะซ้อนไว้ประมาณนี้ นะฮะ แต่พอดีผมทำน่าจะพอทำสีไปแล้วมันฝืดมันก็เลยดึงไม่ออกก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้แล้วกัน นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริม ไม่รวมขาตั้งนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งขาตั้งซื้อแยกอย่างเดียว ตัวนี้ไม่มีขาตั้งมาให้ นะครับ เอาใช่กิมมิกมีนิดนึงก็คือจะเปิดตรงอกตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าข้างในมันจะเป็นคอไฟเตอร์ใส่เอาไว้อยู่ ผมพยายามงัดก่อนนะ มันจะเป็นยานแปลงร่างได้อยู่ข้างในนะครับ เรียกว่าคอไฟเตอร์ ซึ่งถอดเข้าถอดออกได้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะค่อนข้างยุ่งยากหน่อย แล้วผมใส่เข้าไปแล้วผมก็ไม่อยากจะถอดออกสักเท่าไหร่ เพราะงั้นก็จะไว้ในสภาพนี้แล้วกันนะครับ ไม่มี core block ให้นะครับ ไม่เหมือนกับตัว MG 3.0 หรือว่าตัว RG ตัวแรก นะครับ พวกนั้นก็จะมีตัว dummy core block มาให้ แล้วสามารถวางยานคอไฟเตอร์ไว้ข้างนอกได้นี่ไม่มีครับ ก็แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า <laughs> ผมก็ไม่ได้กะจะเอายานมาตั้งไว้ข้างนอกอยู่แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ อ๋อใช่อุปกรณ์ยังมีอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีมือให้เปลี่ยน นะครับ ก็จะเป็นมือกำมือแบ อย่างละชุด อย่างละสองอย่างละคู่นะครับ แล้วก็จะมีมือถืออาวุธอีกคู่หนึ่งอันนึงผมเอามาถืออย่างที่บอกอันนึงผมถือโล่อีกอันนึงผมถือบาซูก้า แล้วก็ มือถือปืนนะครับ ซึ่งจะมีนิ้วสอดเข้าไกปืนแบบนี้ นะครับ ให้อีกข้างหนึ่งเฉพาะข้างขวา นะครับ การใส่ของมันมันไม่ได้เป็นแบบเปลี่ยนไม่ได้เป็นแบบเปลี่ยนนิ้วเหมือน Master Grade แต่ว่าจะเป็นการ ถอด เข้าถอดออก นะครับ มันจะเป็นแบบประกบเข้าด้วยกัน เพราะงั้นเวลาถืออุปกรณ์อะไรมันจะแข็งแรงมาก ไม่ต้องห่วงว่าปืนจะหลุดจากมือนะครับ อันนี้เป็นข้อดีมากๆของ Real Grade ตัวหลังๆเนี่ยแหละ เดี๋ยวนี้ผมเลยไม่ค่อยอยากจะซื้อ Master Grade เท่าไหร่แล้ว ตัวใหญ่แล้วถือปืนไม่ค่อยอยู่อีก เพราะว่ามันเป็นแบบเปลี่ยนนิ้วบางทีมันหลุดมือ นะครับ ในส่วนข้อต่อแล้วก็จุดขยับต่างๆของตัว RG 2.0 นะครับ แน่นหมดทุกตรงไม่มีอะไรหลุดเลย ถืออุปกรณ์อะไรก็ไม่หลุด ขยับเล่นตรงขาตรงแขนตรงกระโปรงอะไรงี้ก็ไม่มีชิ้นส่วนหลุดเช่นกัน อันนี้เรียกว่าดีมากๆนะครับ แต่จริงๆคือลาย Real Grade เนี่ยมัน ขยับอะไรก็ไม่หลุดมาตั้งแต่ช่วงประมาณยุคนิวกันดั้มละมั้ง นิวกันดั้มหรือซาซาบีนี่แหละผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนออกก่อนนะแต่ว่านั่นแหละตั้งแต่ช่วงประมาณยุคนั้นก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ ไม่มีอะไรหลุดเผลอๆอาจจะตั้งแต่ทอลกีสแล้วด้วยซ้ำ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการขยับแขน นะครับไอการพับข้อแขนได้ถึง 90 ถึง พับติดชิดแบบนี้ค่อนข้างเป็น เรื่องปกติอยู่ละ เป็น real grade ยุคหลังๆนี่ถ้าทำไม่ได้ถือว่าสอบตกนะครับอันนี้ก็ทำได้แต่ว่าที่เจ๋งก็คือมันสามารถยกแขนได้สูงมากๆนะครับประมาณนี้ ใช่อันนี้น่าจะสุดละ นะครับก็เกิน90องศาซึ่งปกติเนี่ย โมหลายๆตัว นะครับส่วนใหญ่ยกแขนได้ประมาณเท่านี้90องศาแต่นี่คือยกขึ้นไปได้สูงขนาดนี้แล้วก็ยังถ้าเกิดหมุนนิดนึงนะครับก็จะชูแขนสูงอย่างนี้ได้เลย นะครับ เพราะงั้นเรื่ององศาในการขยับที่ไม่มีปัญหาส่วนตรงหัวไหล่ตรงนี้นะครับขยับได้ สามารถงอออกมาได้ถึงประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดีทีเดียว สามารถพาดปืนผ่านลำตัวอย่างนี้ได้ นะครับเท่ๆ อย่างนี้ ส่วนขานะครับจะมีลูกเล่นอยู่ตรงเกราะขยับได้แบบนี้ถ้าเกิดคุณพับขามาจนสุดนะครับเดี๋ยวผมพยายามดูก่อน นี่ก็จะมีกิมมิคเกราะเลื่อนได้นะครับก็จะเผยให้เห็นโครงในอยู่ประมาณนึงนะครับอันนี้เป็นกิมมิคที่สวยทีเดียวส่วนเท้านะครับขยับได้ถึงขนาดนี้ หรือจะเตะไปข้างหลัง มากขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้เกราะตรงด้านหลังขาตรงนี้เนี่ยมัน งัดออกได้แล้วมันจะเพิ่มองศาในการขยับของเท้าได้อีกนิดนึงนะครับ เพราะงั้นช่วงการขยับของขาเนี่ยจะค่อนข้างกว้างทีเดียวแล้วก็สามารถที่จะดึงขา ตรงสะโพกตรงนี้ นะครับลงมา อีกนิดนึงแล้วเพิ่มองศาการขยับของขาเพิ่มขึ้นอีกได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจุดขยับโดยประมาณอันนี้ผมเล่นพอประมาณแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมันจะยวบไปทั้งตัวซะก่อนนะครับ ก็ จุดขยับทำได้ดีกว่ามาตรฐานด้วยซ้ำแล้วก็จุดที่เขาโฆษณานักหนาก็คือการก้มโดยปกติเนี่ยตัว rx78 จะก้มไม่ได้เพราะว่ามันจะติดคอไฟเตอร์ข้างในซึ่งคอไฟเตอร์ข้างในมันขยับไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นปู่เนี่ยขยับได้ นะครับแต่อันนี้ผม ไม่รู้ว่าผมไอ้นี่ติด ประกอบผิดตรงไหนหรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะต้องก้มได้มากกว่านี้แต่ว่า ไอ้นี่ผมน่าจะประกอบผิดอะไรข้างในไปนิดนึงนะครับโทษทีแต่ว่ามันก้มได้แหละก้มได้นะครับเพราะงั้นจุดขยับมันก็จะดีมากๆนั่นเองดังนั้นจะแค่จัดท่ายืนสวยๆก็ทำได้หรือจะจัดท่า action เท่ๆอะไรก็ได้หมดนะครับสุดยอดมาก ตรงนี้ เรื่อง detail อะไรคงไม่ต้องพูดถึงนะครับคิดว่าหน้าตาตรงนี้ก็น่าจะบอกความสวยของตัว ปู่ 2.0 ได้แล้วนะครับคุณจะเห็นว่า detail มันเยอะมากเพราะว่ามัน เขาแกะร่องแล้วก็เผยให้เห็น inner frame ข้างใน โผล่มานิดๆตามตัวด้วยค่อนข้างเยอะแล้วนี่ก็พอรวมกับ decal ที่ ลุงบันให้มาเข้าไป ก็จะเพิ่มรายละเอียดขึ้นได้อีกมากนะครับ ก็มีหลายจุดที่เป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ อย่างตรงไฟบนไหล่สองข้างตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงตานี้จริงๆมันแยกชิ้นสีมานะครับ แต่ว่าผมก็ติดสติกเกอร์ฟอยล์เพิ่มเข้าไปแหละ เพราะผมอยากให้มันสะท้อนแสงมากกว่าเดิม นะครับ แต่ว่าข้อเสียของสติกเกอร์ลุงบันก็คือถ้าเกิดคุณทำสี แล้วคุณเอามาติดเลยเนี่ยไอเวลาแปะลงบนชิ้นส่วนที่มันเป็นสีเข้มๆอย่างเงี้ยคุณจะเห็นรอยสติกเกอร์นิดนึงนะครับ เป็น ขอบสติกเกอร์นิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดคุณมองไกลๆคุณก็ไม่เห็นหรอก ซึ่งผมไม่ซีเรียส แต่ว่าถ้าเกิดใครซีเรียสก็แนะนำให้หาพวก decal น้ำมาติด จะดีกว่านะครับ ก็จะของจีนของ G Rework ของ Delphi อะไรก็แล้วแต่นะครับ ลอง search หาใน Shopee Lazada อะไรพวกนี้ดู แต่ว่าผมไม่ได้แคร์เรื่องนั้น ผมก็เอาสติกเกอร์ลุงบันอะไรติดๆไปเลยช่างแม่ง ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ จริงๆผมลืมบอกไปมันจะมีกิมมิคที่backpack อีกนิดนึงก็คือขยับตรง beam saber นี้ได้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เวลาเราถือบาซูก้าเนี่ยสามารถที่จะพาดได้โดยที่มันไม่ติดกับตรง beam saber อีกแล้วนะครับ จากที่เมื่อก่อนมันจะติดแถวๆนี้นิดนึงเวลาจะพาดมันก็เลยจะไม่สวย หรือว่าจัดท่าลำบากนิดนึง แต่เดี๋ยวนี้คือแต่ตัวนี้คือขยับได้นะครับ หรือว่าจะขยับเลื่อนไปข้างหน้าอีกนิดนึงเพื่อทำท่าชักดาบก็ได้นะครับ เจ๋งทีเดียว ตรงนี้ ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเพิ่งเอามาใส่กิมมิกนี้วะ <laughs> เวลาผ่านไปตั้งนานแล้ว บางทีอาจจะแค่ไม่ทันคิดก็ได้มั้ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก detail อะไรต่างๆนะครับ จริงๆข้างหลังมันจะมีจุดที่ติดสติกเกอร์อะไรเพิ่มอีกนะแต่อันนี้ผมไม่ได้ติดเยอะเท่าไหร่ แล้วก็มีสติกเกอร์ฟอยล์เหลือๆผมก็ไม่ได้ติด เพราะว่าตรงร่องตรงเนี้ย พวกนี้มันจะให้ติดสติกเกอร์ฟอยล์แต่ว่าผมใช้ปากกากันดั้ม marker แต้มเอานะครับ หรือไม่งั้นถ้าเกิดคุณไม่อยากติดสติกเกอร์ฟอยล์คุณหาสีเงินสะท้อนแสงอะไรก็ได้อะมาทาข้างในแค่นี้ก็จะปิด แค่นี้ก็จะทำให้มันสวยขึ้นแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ทามันจะเป็นร่องแบบดำๆแล้วบางทีคุณอาจจะรู้สึกขัดตานิดนึง มันจะเป็นหมุดดำๆแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ผมว่าไม่ชอบ มันดูดำๆเยอะไปหน่อย ผมก็เลยเอาสีเงิน metallic มาทา นะครับ อ่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องสีแล้วนะครับ ก็เอาสีมาพูดหน่อยละกันที่ผมใช้นะครับ อันนี้ด้วยความที่ผมทำสีตามต้นแบบของมันเลย เพราะงั้นมันเวลา เลือกสีไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่า ทำไปตามสีดั้งเดิมของมัน นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเลือกใช้พวกสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลืองตามตัวเนี่ย ผมใช้สีดำเขม่าเป็นรองพื้นนะครับ อันนี้รวมถึงปืนด้วยนะ ปืนตรงนี้ที่เป็นสีดำนี่ผมก็ใช้สีดำเขม่า เป็นสีรองพื้นนะครับ แล้วค่อยลงด้วยส่วนสีแดงผมจะใช้เป็น Radiant Red อันนี้ สีน้ำเงินผมใช้เป็น Dark Blue Pearl อันนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็น ตามที่เห็นตรงนี้ แล้วก็สีเหลือง จริงๆสีเหลืองมันเป็นสีทอง ผมทำเป็นสีทองแหละ ใช้สีของ Royal Gold นะครับ ไอ้สีพวกนี้มันจะ เข้มอยู่แล้วนะครับ พอรวมกับรองพื้นที่เป็นสีดำเนี่ย มันก็จะเข้มขึ้นอีก เข้มขึ้นกว่าปกติ เข้มขึ้นกว่าเวลาทาลงไปโดยไม่มีรองพื้นนะครับ ผมรู้สึกว่าแบบนี้มันสวยดี ผมก็เลย ทำสีเป็นแบบนี้โดยใช้สีดำเขม่าเป็นสีรองพื้น นะครับอ๋อใช่ แล้วก็ปืนผมใช้เป็น Black Mega Pearl อันนี้นะครับ ที่เป็นสีดำตรงนี้ แต่ผมลักไก่นิดนึงคือตรงมือผมไม่ได้ทำสี เพราะว่าเวลาจะเปลี่ยนอาวุธเนี่ย มันจะเป็นมือมันจะเป็นแบบ 2-3 ชิ้นนะประกบกัน ถ้าเกิดทาสีลงไปเวลางัดมันจะงัดยากแล้วก็เสี่ยงหักนะครับ ผมกลัว <laughs> ผมกลัวนั่นแหละ ผมก็เลยไม่ได้ทำสี แต่ว่าถ้าเกิดใครจะทำก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ต้องเปลี่ยนอาวุธบ่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ผมทำเผื่อ ผมไม่ได้ทำเผื่อว่าในอนาคตอาจจะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนอาวุธอะไรอย่างนี้อ่ะ จะได้ไม่ต้องกลัวหักนะครับ ส่วนสีขาวกับสีเทา สีขาวที่เป็นเกราะทั้งหมดตรงนี้แล้วก็สีเทาตรง ที่เป็น detail ต่างๆ เช่นตรงไหล่ตรงแขนตรงนี้ หรือว่าตรงขาตรงนี้ นะครับ อันนี้ผมจะใช้สีขาวกระบังเป็นสีรองพื้นนะครับ เอาสีรองพื้นเป็นสีขาวเลย เพราะว่าผมอยากให้ชิ้นตรงพวกนี้มันดูสว่าง ไม่อย่างนั้นแล้วถ้าเกิดใช้รองพื้นสีดำอะ ทาสีขาวลงไปมันจะกลายเป็นสีเงิน แล้วมันจะดูแบบมันดูไม่ใช่ มันดูผิดโทน นะครับ ผมก็เลยใช้เป็นสีขาวกระบังอันนี้ แล้วก็ใช้เป็นสี Silver White Pearl อันนี้นะครับ ในการลงสีขาวทั้งตัวของมัน ส่วน ตรงส่วนที่เป็น detail นะครับ ผมจะใช้เป็นสี Silver Grey Pearl อันนี้ ลง นะครับ สีมันก็เลยจะออกมาดูประมาณนี้ดูไม่เพี้ยนเท่าไหร่นะครับ แต่จะมีความเงาเพิ่มขึ้น เพราะว่าพวกนี้คือเป็นสี shade metallic หมด ยกเว้น สีดำเขม่ากับสีขาวกระบังที่เป็นสีด้านนะครับ แต่ว่าผมใช้อย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นสีรองพื้นนั่นแหละ ผมก็เอาสีด้านมาเป็นสีรองพื้น สุดท้ายก็ปิดงานด้วย clear เงา นะครับ เป็น top coat ของ Mr. Hobby นะครับ อันนี้ ผมลืมบอกไป panel line นะครับ ผมใช้เป็น Pigma น่าจะทำให้คน รู้สึกขัดใจกันเยอะนะ แต่ว่าผมค่อนข้างโอเคที่จะใช้ Pigma มากกว่านะครับ เพราะ มันสะดวกเวลาผมจะทำมากกว่า ถ้าเกิดเวลาผมใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ของทามิยามั้ง เวลาลง เวลาลบ อย่างเงี้ย มันจะต้องใช้พวก ทินเนอร์แล้วมันเหม็น แล้วทีเนี้ยมันไม่ได้เหม็นแค่ผม มันจะเหม็นถึงคนในบ้านด้วย เพ <laughs> ราะว่าบางทีผมต้องเอาไปทำในตรงที่แบบต้องนั่งรวมกันเงี้ย พอดีผมไม่ได้มีห้องสำหรับทำโมเดลโดยเฉพาะ นะครับ ผมก็เลยพยายามเลี่ยงๆที่จะใช้ของที่มันกลิ่นแรงนั่นแหละ จะมีแค่พวก clear พวกนี้อันเดียวที่มีกลิ่นแรง แต่ว่า ผมเอาไปทำตรง หลังบ้านได้ตรงนั้นไม่มีใครอยู่นะครับก็แค่พ่นๆไปก็เสร็จแล้วก็เลยไม่มีปัญหา เจอมีปัญหาก็อีตรงพวก panel line เนี่ยผมก็เลยไม่ได้ใช้ก็ใช้เป็น Pigma ไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใคร ค่อนข้างจริงจังเรื่องความสวยงามผมก็ยังแนะนำว่าให้ซื้อของทามิยามาเป็น panel line นะอันนั้นก็จะ ใช้ทำงานได้ดีกว่าเส้นมันจะออกมาสวยกว่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณสังเกตดูดีๆคุณจะเห็นว่าเส้นมันจะมีความแบบ ความเลอะๆเทอะๆนิดนึงอ่ะเพราะว่าหัวผมใช้เป็นหัว03ด้วยนะครับเพราะว่าผมใช้หัว01กับ005แล้วอ่ะมันตันเวลาตัดเส้นลงไปบนชิ้นที่ทำสีแล้วมันจะตันซึ่งอันนี้มันจะเป็นอาการเดียวกับพวกกันดั้ม marker สำหรับตัดเส้นด้วยนะครับไม่แนะนำให้ใช้ ยกเว้นคุณจะต่อดิบคุณไม่ทำสีอะไรเลยอันนั้นอ่ะใช้พวกกันดั้ม marker ได้ไม่มีปัญหาพวกปากกาจิ้มหยดหรือว่า ปากกาตัดเส้นของกันดั้ม marker พวกนั้นจะใช้ได้หัวจะไม่ตันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นทำสีแบบนี้ หัวจะตันผมเลยต้องใช้หัวใหญ่หน่อยตัวนี้ นะครับโอเคอ๋อใช่แล้วก็ตรง อย่างที่บอกไปนะครับตรงนี้ใช้ตรงพวกร่องๆตรงนี้ผมใช้เป็นกันดั้ม marker แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากซื้อกันดั้ม marker แต่ว่าคุณมีสี ไทโทน metallic พวกนี้อยู่แล้วคุณก็ใช้สี silver gray ป้ายเลยก็ได้นะครับ ก็ป้ายตอนที่ยังไม่ได้ประกอบเกาะลงไปแค่นั้นเองนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่ยกเว้นเรื่องข้อควรระวังในการประกอบนะครับ ไอ้เรื่องชิ้นเล็กก็เป็นปัญหาหนึ่งแต่ว่าส่วนที่ผมรู้สึกว่า ทำยากที่สุดก็คือ การประกอบตรงแขนตรงนี้มันจะเป็น แขนตรงข้อศอกกับเข่า การประกอบจะค่อนข้างซับซ้อนหน่อยแล้วก็มันจะต้องสไลด์ตรงส่วนที่เป็นเหมือนกับเป็นร่องนะครับชิ้นที่มันจะเป็นร่องยึดอยู่กับปุ่มเล็กๆที่ซ่อนอยู่ข้างในข้อพับตรงนี้ ผมจำไม่ได้ว่าตรงเข่าเนี่ยมีไหมแต่เหมือนตรงเข่าเนี่ยประกอบง่ายกว่าไอ้ที่ยากก็จะเป็นตรงแขนแล้วมัน เป็นตัวแล้วมันต้องทำอย่างนั้นนะ2ชิ้น ต่อแขนข้างหนึ่งซึ่งเวลาสอดเข้าไปอ่ะจะมองไม่เห็น เลยต้องอาศัยแบบการค่อยๆขยับแล้วตรงนั้นมีโอกาสที่จะหักถ้าเกิดคุณใจร้อนหรือว่าคุณ พยายามจะฝืนเพราะคิดว่ามันไปได้ถ้าเกิดคุณพยายามหัก แล้วมันไปไม่ได้อย่าฝืนเด็ดขาดนะครับไม่งั้นผมว่าหัก มีโอกาสหักเพราะว่าชิ้นนั้นมันก็เป็นชิ้นที่บาง ด้วยนะครับจะทนแรงมือเราไม่ไหวตรงนั้นเป็นจุดที่ต้องระวังเป็นอย่างมากจุดที่ชวนให้สับสนอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตรงหน้าอกตรงนี้เพราะว่าเวลาเสียบมันจะเสียบยากนิดนึงนะครับแต่มันเสียบยากเพราะผมทำสีด้วยแหละ เวลาอีตอนจะทำสีผมแยกชิ้นไว้มันก็เลยสับสนนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณทำตามคู่มือตรงนี้จะไม่ยากเท่าไหร่ นะครับ มีตรงไหนอีกวะ ที่ผมจำได้ก็จะมี2อย่างนี้ส่วนตรงเข่านะครับไอ้กิมมิค เกราะเลื่อนได้เนี่ยตรงนี้ก็จะอาจจะงงนิดนึงนะครับก็ดูคู่มือดีๆตรงนี้ไม่ยากเท่าไหร่ไอ้ที่ยากสุดของตัว 2.0 จะเป็นตัวนี้แหละตรงข้อพับตรงนี้นะครับระวังระวังหน่อย แล้วก็ที่เหลือก็จะอาจจะเป็นเรื่องของชิ้นส่วนที่มันเล็กเกินไปนะครับ ที่ถ้าเกิดทำตกพื้นที่ก็อันตรายอาจจะหายได้ก็แนะนำให้ทำแบบมีกล่องรองเอาไว้หน่อยก็ดีเวลาแบบมันหล่นลงมามันอาจจะได้แบบตกอยู่แค่ในกล่องจะได้หาไม่ยากเท่าไหร่ นะครับโอเคเท่าที่ผมนึกข้อควรระวังที่ผมนึกออกก็ประมาณนี้แหละครับที่เหลือก็เวลาคุณดัดท่าดัดทางอะไรก็เบาๆมือกับมันหน่อยอย่าไป ดัดมันแรงหรือว่าอย่าไป ฝืนมันเยอะ นะครับ ก็อย่างเวลาเสียบ ใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเสียบขาเสียบแขนเนี่ยค่อยๆบิดเข้าไปนะครับ อย่าไปกดมันเพราะบางทีแบบกดแล้วมุมมันผิดมันอาจจะทำให้แกนข้างในเบี้ยวหรือว่าเสียหายได้นะครับค่อยๆบิดเข้าไปช้าๆหมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้อันนี้ช่วยได้เยอะนะครับอาจจะดูแบบจุกจิกจู้จี้ไปนิดนึงก็เถอะ นะครับ ประมาณนี้ โอเคก็เป็นตัวที่แนะนำให้ซื้อนะครับหรือถ้าเกิดคุณอยากลอง RG ตัวแรกแนะนำตัวนี้เลยเพราะว่าราคาค่อนข้างโอเคของไม่กิน เวลาตั้งมันไม่กินที่เพราะว่าอุปกรณ์ไม่ได้มีอะไรเยอะแล้วก็ backpack ก็ไม่ได้ใหญ่นะครับอุปกรณ์มีน้อย คุณก็จะได้เห็นถึงเทคโนโลยีของบันไดแล้วก็ได้โมเดลที่ดัดท่าดัดทางอะไรได้เยอะ กิมมิกอาจจะไม่เยอะอะไรเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดแค่เอามาตั้งสวยๆเนี่ยก็สวยแล้วนะครับเมื่อเทียบกับตัวอื่นที่อาจจะมีกิมมิคเรื่อง backpack หรือว่า funnel อะไรเงี้ยมันอาจจะเวลาวางเวลาหาที่ตั้งมันอาจจะรกนิดนึง นะครับตัวนี้จะค่อนข้างโอเคอยู่ นะครับ ประมาณนี้ก็โอเคเท่านี้ดีกว่านึกอะไรไม่ออกแล้วนะครับเดี๋ยวกลัวคลิปจะยาวเกินก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับ ครั้งหน้ายังไม่รู้ว่าจะทำหรือเปล่านะครับก็ให้ดูแค่ประมาณนี้ก่อนละกันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์ให้กับคนที่คิดจะซื้อกันดั้มมาหรือว่า สำหรับคนที่คิดจะซื้อมาต่อหรือว่าคนที่คิดจะซื้อมาทำสีนะครับหรือว่าคนที่อยากจะลองทำสีก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับโอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ